วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ถ้าเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีใหม่ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินที่อยู่อาศัย โดยมีการแบ่งที่เป็นส่วนๆ ได้แก่พื้นที่ที่เป็นสวนน้ำ พื้นที่ที่ดินเพื่อเป็นที่นาปลูกข้าว พื้นดินเพื่อปลูกพืชไร่นานาพันธุ์ และที่ดินสำหรับที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ โดยการแบ่งสรรจัดส่วนก็จะเป็นทำที่นาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นที่อยู่อาศัยแค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เศรษฐกิจพอเพียงตามที่เราได้เรียนรู้มาก็คือเป็นปรัชญาของรัชกาลที่เก้า ที่พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางแก้ไขเพื่อให้ประชากรเนี่ยอยู่รอด และอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตามภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ การที่เราจะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ อย่างเช่น ด้านเศรษฐกิจ เราต้องไม่ใช้จ่ายเกินตัว ไม่ลงทุนเกินขนาด คิดและวางแผนอย่างรอบคอบ ส่วนด้านจิตใจก็ทำให้มีจิตใจเข้มแข็ง มีสำนึกที่ดี เอื้ออาทร เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ด้านสังคมช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักใช้และจัดการทรัพยากรอย่างฉลาดและรอบคอบ และด้านเทคโนโลยีก็รู้จักใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการและสภาพแวดล้อม ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงจึงประกอบด้วยคุณสมบัติสามประการดังนี้ หนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึงความพอดีไม่น้อยเกินไปและก็ไม่มากเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและก็ผู้อื่น สอง ความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับความกับระดับความพอดีนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุมีผล สาม ภูมิคุ้มกัน หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยมีเงื่อนไขสองประการก็คือเงื่อนไขความรู้ ซึ่งประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ กับสอง เงื่อนไขคุณธรรมที่ต้องเสริมสร้างประกอบด้วยความตระหนักในคุณธรรม อย่างเช่นความซื่อสัตย์สุจริตความอดทน ความเพียร และใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต